ทายาทสาวหมื่นล้านเผยความโชคร้ายขอบคุณสามีลูกดูแลไม่ห่าง คนบันเทิงและแฟนคลับที่เห็นต่างแสดงความห่วงใยจำนวนมาก เมื่อทางด้านนาตาลี เจียรวนนท์ภรรยาฟุกเกิกพล มัสยวานิชต้องนั่งรถเข็นโดยมีลูกสาวและสามีคอยดูแลไม่ห่าง โดยสาวนาตาลีโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเผยว่า ในความโชคร้ายก็ยังมีมุมดีๆอยู่แม่ กระดูกเท้าแตกเลย เดินไม่ค่อยได้จะพาลูกเที่ยว ต้องนั่งรถเข็นไปเด็กน้อยเลยสนุกไปด้วยเลยค่ะ แถมยังช่วยเข็นดูแลแม่อีก เวลาเดินในก็คอยหันมาจูง และเดินช้าๆเป็นเพื่อนขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดขอบคุณกาด้วยค่ะ ที่คอยดูแล #LoveYou #Embrace #บันทึกช่วงเวลาที่ต้องนั่งรถเข็น